ครับผมสวัสดีครับ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการเจียนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ อากาศมันเย็นนะครับ ผมคันคอครับ ต้องกราบขอประทานอภัยจริงๆครับ นี่นะครับ หลังจากที่ผมไปวาดแล้วก็ขึ้นทรงมาแล้วนะครับ นี่นะครับ แท่งควาร์ตนะครับ เขี้ยวหนุมานจีเจีย หรือว่าโป่งสามนะครับ ผมก็จะมาทำการเจียนะครับ ตอนนี้ผมก็ เจียดอกบัวออกมาก่อนนะครับ ให้ดอกบัวตูมๆนะครับ กดให้ มิติของดอกบัวออกมาก่อน